อะไรนี่พี่เดียว
ชุดใหม่สำหรับพรุ่งนี้ค่ะ
เอ้ามันเป็นชุดสีเดียวกันไหมหรือคนละสี
โนจะเป็นชุดแบบดูโอ
ดูโอดูใจบอก
ดูโอดูใจ
ทำไมมีสองชุดชุดใครบ้าง
ชุดบอสไงสองบอสไง
ปาดบอสบิ๊กกับบอสโนติ
เออ
อย่าบอกนะว่า
เซอร์ไพรส์อะไรนี
อันนี้บ่อสบิ๊กอันไหนอ่ะ
ไม่รู้ต้องเป็นรอลุ้นกันพรุ่งนี้ค่ะ
ให้ดูคอเสื้อ โอ้ ถ้าเป็นบอสบิ๊ก
โอ้ดูเอา
ต้องเป็นตัวนี้ไหมอะ
เพิ่น request เดบอสโรด request เลยว่า
เกี่ยวคอไหน
แก้วสีดำแก้วสีนี้
เออฉันก็ชอบสีนี้ เพราะมันละมุนตกชั้นดี อันนี้พี่โน้ตเหรอ
yes
ป้าเสื้อฟ้าฟ้าเราเนี่ยใครจ่าย
บอสโนตจ่ายค่ะ
ส่งบิลยัง
ส่งแล้ว
เออ
โอนแล้วเรียบร้อย
เท่าไหร่นี่
ราคาบวกบวก
อ๋อ ซื้อมา3,000ส่งบิลไป5,000แต่ละตัว
กำไรล้วน
อันนี้ขึ้นจะเปิดวงหมอลำอีสานนครศรีพรุ่งนี้นะครับ พี่น้องเจอกันฝากวงบอสบิ๊กน้ำแนวพี่น้อง ผู้บริหาร1 ใน 3ของอีสานนครศิลป์อันนี้ของบอสโนดอันนี้ของบอสบิ๊กอุ้ยละมุนไปตะ
ขึ้นไปเห็นยังมันนี่มืออื่น บอกขึ้นไปเห็นยังมืออื่น
ไปตะเอาบ๊ายบาย เจอกันนะฮะเจอกันเด้อ
ขึ้นไปทำอะไรบนเวทีก่อน
ครับผมพรุ่งนี้เปิดวงเฮียหน่อยไปเด้อ
ค่ะ
ไปอยู่เหรอ อย่าโกหก อ้าวสองตัวเดี๋ยวบอกไปเบื่อนั้น
สองเอาที่กางเกงยาละชู
อ๋อ เข็ม
เอาไม่เข็มขัดด้วยเหรอ
จังหวะมันแถมเหรอ
เป็นอันนี้
อันนี้เกงหนังดำของใครนี่
ๆห้องบอสโน้ตหรือเปล่าเข้า
ของบอสโนเด
อ๋อนี่เหรอ
กับชุด
เป็นทหารอีปีดิเธอยีน้ำหนัง โอเคเดินทางกลับขอนแก่นอย่างตลอดปลอดภัยนะคะบ๊ายบายเอาลองใส่มาดูเป็นยังไงบ้าง
โอ๊ย
เอาเพื่อนมาแล้วเพื่อนดำไอ้เมนี่โอ้ย
เออ ได้
ไฟบันนี่ไฟหมอลำบันนี่กับเสือบันนี่
ก็เขาก็ฉากไปเลย
เลิศก็จอบปุ๋ยแท้
บอสฉากเขาเป็นเด็กกินเนลี่เด
ฝากไว้แน่ฝากอีสานนครศิลป์ไว้แน่อย่าแม่พี่คนนั้น ฝากเชียร์แน่ ทีมงานโตเกียวนครศรี
กลับบ้านจ้า
เจอกันครับผมปามือไป เจอกันครับขอนแก่น
สวัสดีนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับก็สิขอชี้แจงนะครับ เรื่องรวงผึ้งคุณชินจังนะครับ ว่าเป็นหยังคือส่งช้าแท้เป็นหยังคือบ่ทันได้รับสินค้าอยู่สั่งไปแต่โดนแล้วนะครับ จริง ๆ คือผมจัดส่งตามออเดอร์นะครับแล้วบัดนี้ ทางฟาร์มน้ำท่วมครับพี่น้อง ซึ่งทางฟาร์มน้ำท่วมอันนี้ผมต้องขออภัยนะครับ ขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่จัดส่งให้ล่าช้านะครับ เพราะว่าทางฟาร์มน้ำท่วมบ่ฟาร์มผึ้งเฮานี่มันอยู่ภาคเหนือนะครับ มันก็เลยล่าช้าในการขนส่งพี่น้อง อันนี้ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับบ่ได้ตั้งใจ บ่ได้มีเจตนาที่จะโกงนะพี่น้อง แต่ว่าจะจัดส่งให้ทุกออเดอร์จัดส่งให้ทุกรายการนะครับ พ่อรังผึ้งมาแล้วนะครับสิทยอยทยอยส่งให้แต่ละบ้านแต่ละบ้านนะครับ ตอนนี้ติดปัญหาก็คือทางฟาร์มของเฮาน้ำท่วมนะครับ พี่น้องรอผมก็รอรอพี่น้องรอแล้วรออีก ตื่นขึ้นมาบ่เป็นอันกินอันอยู่นะครับเพราะว่าย่านพี่น้อง กังวลนะครับว่าสิบ่ได้รับของได้รับแน่นอนนะครับ ได้รับสินค้าแน่นอนเดี๋ยวผมจะรีบจัดส่งให้นะครับ ต้องขออภัยอย่างสูงนะครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับที่อุดหนุนผู้ชินจังครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7และ5และ6ด้านไหนก่อน และ5และ6
ดูแล้วดูแล้ว ดูน้องแล้วดูน้องแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้ายก่อน
ดุจังเลยดุจังเลย
นิดนึงนิดนึงไม่ขยันให้ก็ต้องกระตุ้นกันหน่อย ด้านซ้ายก่อน เอามา5 5เวลากระโดดให้มันมีความเคลื่อนที่1 2เห็นไหมยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยต้องให้ลงมือ
1 2
ต้องให้ลงมือเอง
จะไม่ห้ามอยู่กับที่เห็นไหม5ให้มันเป็นรูปทรงไหนก่อน วิ่ง แล้วค่อยพีค โอเคไหม5 5 5 6 7ก็1 2 3 4 5 6 7 8 1 2โล4 5 6โล8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3และ4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6ให้ได้1 2 5 6 1 2แขนลง5 6 7 8 8 พลิก1 2 3และ4 5 6แขน1 2 นิ้วตัว5 6 7 8 1 2 3 5 6 7 8 6 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3หลังขา5 6 7 พลิก